ก็สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี FC จ่าจึ๊เชียงกงบุรีรัมย์ครับ วันนี้พามาชมรถขุดครับก็เป็น รถขุดขนาดเล็ก PC 20 ครับ ก็เป็นเจ้า IHI PC 20 คันนี้ก็เป็น ปั้มนิ้วครับ คอนโทรลสั้นครับคันนี้ ปั้มนิ้วคอนโทรลสั้น ทำงานไวครับ ผู้ขี่ก็เป็นผู้ขี่ตักทรายครับ ขี่ตักทราย หารถขุดเล็ก ไว้ใช้งานก็มาเลือกชมได้ครับ ก็เปิดราคาที่ 125,000 บาทครับ ก็รับแลกเปลี่ยนรีเทิร์นทุกรุ่นเหมือนเดิมครับผม ถ้าสนใจก็มาดูได้ครับผมหรือโทร 061 ครับ 108 8533 ครับ ขอบคุณครับ